สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ 1ความคิดสุรวิทย์วีรวรรณมานำเสนอครับ พรรคก้าวไกล ยากที่จะได้อำนาจรัฐถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าการเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคก้าวไกล เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรคหนึ่งและสุดท้ายก็จะมีคนไปร้องให้ยุบพรรคอย่างแน่นอน ผมคิดว่า มีคนไม่น้อยที่หวั่นเกรงวันที่พรรคก้าวไกลจะขึ้นมามีอำนาจ และพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ให้เหมือนเดิมตามที่ประกาศไว้ แม้ไม่รู้ว่าประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมของพรรคก้าวไกล จะมีความหมายอย่างไร แต่แน่นอนว่า ด้วยจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคย่อมจะท้าทายต่อโครงสร้างเก่าของสังคมไทยอย่างแน่นอน การพลาดโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นชัดเจนว่า เพราะท่าทีของพรรคก้าวไกลต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะจุดยืนในการแก้ไขมาตรา 112 ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้น มีหลายพรรคบอกว่า หากพรรคก้าวไกลยอมถอยเรื่องนี้จะโหวตให้ แต่ท่าทีที่แข็งกร้าวพร้อมจะท้าชนของพรรคก้าวไกลนั้นทำให้พิธาพลาดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีไป สะท้อนชัดเจนว่า สำหรับพรรคก้าวไกลแล้ว โอกาสในการได้อำนาจรัฐที่จะนำพาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า และทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับความมุ่งมั่น ที่จะท้าทายสถาบันพระมหากษัตริย์และทำให้สูญเสียโอกาสไปในที่สุดดังนั้นหากพรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลของประเทศนี้ จุดแรกที่จะต้องปรับตัวก็คือ ท่าทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นทรงอยู่เหนือการเมือง แต่พรรคก้าวไกลพยายามทำให้เห็นว่าเป็นอำนาจที่ครอบงำการเมืองไทย คนส่วนหนึ่งมองว่า โครงสร้างเก่าของสังคมไทยนั้นดีอยู่แล้ว คนไทยมีศูนย์รวมจิตใจคือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมืองมา แต่ความคิดของพรรคก้าวไกลนั้นต้องการที่จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์และลดทอนบทบาทและสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเป็นความคิดที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่ก่อนจะก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ผ่านสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน ที่เป็นเครื่องมือในการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ก่อตั้งโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ผลิตสื่อของฝ่ายปฏิกษัตริย์นิยมออกมาจำนวนมาก รวมไปถึงบทบาทของปิยบุตรแสงกนกกุล ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์โดยอาศัยชั้นเชิงในทางวิชาการเสมอมา ล่าสุด ปิยบุตรแสดงท่าทีไม่พอใจที่แถลงการของพรรคก้าวไกลในปี 2567 ไม่มีการพูดถึงการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งสะท้อนจุดยืนของปิยบุตรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างดี ครั้งหนึ่ง ปิยบุตรกล่าวว่า หากเราไปดูในประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงจากระบอบกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมายเกิดขึ้นเพียงสองทางเท่านั้น คือกลายมาเป็นระบอบกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมาย หรือกลายมาเป็นสาธารณรัฐ สุดท้ายถ้ากษัตริย์ไม่ปรับตัวหน่วยอำนาจใหม่ชนะก็จะกลายเป็นสาธารณรัฐ แต่ถ้าไปดูหลายประเทศก็เพราะกษัตริย์ยอมลดทอนอำนาจตัวเองลงให้มาอยู่ใต้ระบอบประชาธิปไตยเพื่อรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ มีคำถามต่อปิยบุตรว่าประเทศไทยของเรามันก็ดีอยู่แล้ว พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ใต้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วไม่ใช่หรือ จะให้ถอยหลังไปไหนอีก หรือว่าถ้าไม่ยอมรับข้อเรียกร้องของปิยบุตรก็จะนำไปสู่ระบอบสาธารณรัฐเช่นนั้นหรือ เหมือนคำขู่เสมอมาว่า ถ้าไม่ปฏิรูปก็ต้องปฏิวัติ ปิยบุตรเคยบรรยายกับนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ตอนหนึ่งว่า รัฐสมัยใหม่รุ่นแรกๆผู้ปกครองคือพระมหากษัตริย์สืบทอดทางสายโลหิต นี่เป็นรัฐแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เมื่อกษัตริย์สิ้นพระชนม์ก็มีกฎเกณฑ์การสืบทอดทางสายโลหิตต่อไป รัฐไม่ได้ล่มสลายหายไป ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ผ่านไปเรื่อยๆ คนเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมต้องยอมให้คนตระกูลตระกูลหนึ่งเท่านั้น จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้หรือ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ที่ทำให้การปราบดาภิเษกอยู่เรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม พัฒนาการต่อมา ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่ชอบธรรมในโลกสมัยใหม่ จึงเกิดรัฐประชาธิปไตยขึ้น สิทธิธรรมความชอบธรรมของผู้ปกครองต้องมาจากการเลือกตั้ง เป็นการอธิบายใหม่ว่า อำนาจสูงสุดที่ใช้ปกครองในรัฐนั้นไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของคนทุกๆคน จึงสร้างสิ่งสมมุติขึ้นมาแทนคนทุกๆคนนั่นคือ people หรือประชาชน นี่คือการถ่ายโอนอำนาจสูงสุดที่อยู่ที่คนหนึ่งให้เป็นของทุกคน และใช้วิธีเลือกตั้งผู้ปกครองเป็นรัฐแบบประชาธิปไตย นี่เป็นตัวอย่างว่าปิยบุตรไม่ได้ยอมรับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้น แต่ปิยบุตรไม่ยอมรับระบอบกษัตริย์นั่นเอง ทัศนคติของพรรคก้าวไกลที่ถูกปลูกฝังมานั้นเป็นอันตรายเกินไปต่อรูปแบบและระบอบของรัฐ คงจะไม่มีใครยอมให้พรรคก้าวไกลได้อำนาจรัฐแน่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดยืนทางการเมือง แม้ว่าวันเวลาจะเป็นของคนรุ่นใหม่ และการเมืองไทยจะตัดสินกันด้วยผลการเลือกตั้ง แต่ถ้าผลนั้นมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและรูปแบบของรัฐอย่างใหญ่หลวง ก็มีความชอบธรรมที่จะยับยั้งการเปลี่ยนแปลงนั้น แม้ว่าจะไม่ใช่วิถีทางทางประชาธิปไตย จะมีอำนาจรัฐไหนล่ะที่จะไม่ปกป้องระบอบและอุดมการณ์ของรัฐเอาไว้แม้จะใช้วิธีใดก็ตาม อย่าลืมว่าความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและระบอบของรัฐนั้นเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในยุคการทำสงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แม้พรรคคอมมิวนิสต์จะสามารถจัดตั้งเข้ามาในเมืองในรั้วมหาวิทยาลัยจนเกิดความท้าทายอย่างใหญ่หลวงต่อระบอบของรัฐ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 มีการล้มตายจนกลายเป็นโศกนาฏกรรม แต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นผลพวงตรงกันข้ามก็คือการโค่นล้มแบบที่เกิดกับระบอบกษัตริย์ในลาวนั่นเอง ดังนั้น ความชอบธรรมที่จะปกปักรักษาระบอบรัฐก็มีอยู่เช่นกัน แม้มีคนมองว่า วันหนึ่งข้างหน้าพรรคก้าวไกลจะแลนสไลด์จนได้อำนาจรัฐก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่า อาจจะไม่ง่ายเช่นนั้น เชื่อว่า ผลการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งนั้นน่าจะเป็นจุดพีคที่สุดแล้ว เพราะคนส่วนหนึ่งต้องการการเปลี่ยนแปลงจากระบอบ3 ป.เท่านั้น แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงนั้นนำประเทศไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองเกิดมิกสัญญีขึ้นในประเทศเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่เอาด้วย การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการต่อสู้กันอย่างเต็มตัวของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล เราต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาสองพรรคถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพราะมองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่พรรคเพื่อไทยก็ประมาทพรรคก้าวไกลเพราะเชื่อว่าพรรคของตัวเองจะแลนสไลด์เพราะสังคมไทยถึงจุดที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่การเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยเห็นศักยภาพของพรรคก้าวไกลแล้ว แม้ว่าความสดและความร้อนแรงของพรรคก้าวไกลอาจจะทำให้ได้อันดับหนึ่งอีกแต่ก็ยากที่จะได้เสียงการเลือกตั้งเกินครึ่ง ซึ่งเมื่อเป็นโอกาสเช่นนั้น ในการได้อำนาจรัฐของพรรคก้าวไกลก็จะไม่มีเพราะพรรคอื่นทุกพรรคจะจับมือกันสกัดไม่ให้พรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลอย่างแน่นอน และอย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า นักโทษชายทักษิณจะออกจากคุกมาคุมบังเหียนแม้จะอยู่เบื้องหลังก็ตาม และมีความฝันที่จะผลักดันลูกสาวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ง่ายหรอกที่พรรคก้าวไกลจะได้อำนาจรัฐโดยยังมีจุดยืนที่ท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฝ่ายที่กุมอำนาจรัฐที่แท้จริงจะไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้น และเขาก็มีเหตุผลที่จะปกป้องระบอบของรัฐอย่างที่กล่าวมาแล้ว หากพรรคก้าวไกลอยากได้อำนาจรัฐ ต้องลดท่าทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมา และมองว่า สถาบันเป็นส่วนที่อยู่เหนือการเมือง ไม่นำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเป้าโจมตีเพื่อหวังผลทางการเมือง ลองมองดูซิว่าวันนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง หรือพรรคก้าวไกลดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองกันแน่ แนวร่วมของพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่ที่โดนดำเนินคดีตามมาตรา 112 นั้นเป็นเพราะกฎหมายไปกลั่นแกล้งพวกเขาหรือว่าพวกเขาทำความผิดตามบทบัญญัติที่กฎหมายห้ามไว้กันแน่ ซึ่งไม่มีวันที่จะอ้างว่าการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายเป็นเสรีภาพได้เลย ไม่ว่าจะอยู่บนส่วนไหนในโลกใบนี้ สมาชิกพรรคก้าวไกลน่าจะตั้งคำถามว่า ทำไมเราต้องมีจุดยืนที่ท้าทายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมไม่มุ่งหวังจะทำการเมืองเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชน คนในพรรคถูกครอบงำจากพวกที่มีความคิดปฏิกษัตริย์นิยมเกินไปหรือไม่ จนทำให้โอกาสดีๆที่จะทำเพื่อชาติบ้านเมืองถูกบดบังไปหมด ตั้งคำถามว่าพรรคควรจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนเพื่อให้ได้อำนาจรัฐ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของพรรคการเมืองทุกพรรคอย่างไร และจะสำเร็จไหม หากไม่เปลี่ยนจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรค ที่จะลดทอนบทบาทและสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งที่สถาบันทรงอยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ถึงตอนนี้มั่นใจมากว่า ถ้าพรรคก้าวไกลไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำให้สังคมเกิดความไว้วางใจว่าจะไม่ทำให้ประเทศไทย ซึ่งมีความสุขสงบดีอยู่แล้ว เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม ก็ยากที่จะได้อำนาจรัฐ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ